รหัส หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ข้อ หนึ่งร้อยสิบสอง มีคะแนน สี่ คะแนน Was kann zum Abkommen von der Fahrbahn führen? Was kann อะไรที่สามารถ zum Abkommen นะที่จะเกิดจาก ที่จะเกิดขึ้น von der Fahrbahn führen ที่จะทำให้คุณเนี่ยขับหลุดออกจากถนน หรือขับหลุดออกจากเลนที่คุณวิ่งอยู่ นึกภาพออกไหมคะ ขับตกถนน ขับหลุดเลนอะไรก็ว่าไป อะไรที่จะเป็นปัจจัยทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ หนึ่ง Unaufmerksamkeit เขาบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ยคุณไม่ตั้งใจ ขาดความใส่ใจเวลาขับขี่ เป็นปัจจัยทำให้คุณเนี่ยขับรถตกถนนได้นะ หลุดจากเลนได้ ถูกไหม ข้อสอง Müdigkeit ความเหนื่อยล้า ความอ่อนเพลีย อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณขับรถผิดเลนตกถนนได้ ใช่ไหม ข้อสาม Ablenkung กรณีที่คุณไม่มีสมาธิหรือใจลอย ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้คุณสามารถขับรถผิดเลนหรือตกถนนได้ จริงไหม ผึ้งจะทวนให้อีกหนึ่งครั้ง คำถามถามว่าอะไรที่จะเป็นปัจจัยทำให้คุณเนี่ยสามารถขับรถผิดเลนหรือตกถนนได้ หนึ่ง ความไม่ใส่ใจเวลาขับรถ ใช่ไหม สอง ความเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย สาม อาการใจลอยหรือไม่มีสมาธิ โอเคค่ะ ให้เวลาคิด สาม วินาที สำหรับข้อนี้ก็สั้นๆ เรามาเฉลยเลย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ หนึ่ง สอง สาม ทั้งสามข้อเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณสามารถที่จะขับรถผิดเลนนะคะ ขับรถไม่ตรงเลนหรือตกถนนอะไรก็ว่าไป ถูกทั้งสามข้อเลย